เฮ้ย ไปไป พี่ ใครครับพี่ ท่านแกจะมาเข้ามาหาผม ท่าน ใจเย็นครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยครับอยู่กับผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะพาพี่ FC เนี่ย มาผูกเปนอนในป่าลึกเลยนะครับพี่ๆนะ ก็ป่านี้เนี่ยผมก็เคยมานอนแล้วนะครับ อ่ะ ก็ผมมาเนี่ยตั้งแต่8 โมงแล้วนะครับ ตอนนี้เพิ่งมาถึง นะครับผมนี่ก็เป็นเวลาใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับพี่ๆนะลมเนี่ยแรงมากเลยนะครับพี่ๆบรรยากาศดีมากเลยนะครับ แบบ หนาวเย็นเลยนะพี่ๆ นะช่วงนี้เนี่ยผมก็ไม่สบายด้วยนะครับ นะเป็นหวัดแล้วก็ไอนะครับพี่ๆ นะ โอ้ลมพัด เย็นมาก พี่ดู บรรยากาศดีมากเลยนะครับผม ฮะ ก็โอเคนะครับพี่ๆ ก็ผมเนี่ย ไม่ค่อยอยากจะพูดเยอะนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไอแล้วก็ทำให้ผมเจ็บคอด้วยนะครับพี่ๆ นะไปเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทาง ไปกันต่อเลยครับผม นี่เลยนะครับผม นะ ก็ ผมเนี่ยไม่ได้มา นานมากเลยนะที่นี่ ก็เดี๋ยว <coughs> ผมก็เรียก แบบ รอบก่อนนะผมจะเล่าให้ฟังนะ ผมเนี่ยเคยมานอนอยู่นะครับ มานอนแล้วเนี่ยเหมือนผมเนี่ย แบบไม่ได้มานอนนะ มาแบบนั่งเล่นนะครับ มา รับบรรยากาศสวยๆนะ ก็เหมือนผมเนี่ยจะเจอกับ ยังไงอะ แบบผีป่าหรือเปล่านะครับ นะ ผมเนี่ยต้องรีบ เพ่นกลับบ้านเลยนะครับ พี่ๆนี่นะ ตรงนี้เลยนะครับพี่ๆ พี่นะ ที่เก่าที่ผมเคยมา ผูกเปนะครับ ผูกเปรับบรรยากาศดีๆนะ บรรยากาศเย็นๆนะครับผม นี่เลย เนี่ยมันจะเป็นกองไฟที่ผมเนี่ย ก่อเอาไว้เมื่อ รอบก่อนนะครับ มีหน้าผาด้วยนะพี่ ไอผีป่าที่ผมเห็นเนี่ยไม่รู้ว่ามัน เป็นแบบ อันนี้เนี่ยคือต้นอะไรผมไม่รู้นะครับไม่ทราบนะพี่ๆ เป็น ตะเคียนหรือเปล่านะครับนะ นี่นะ ต้นตะเคียนหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ไอผีป่าที่ผมเจอเนี่ยเป็นนางตะเคียนหรือเปล่านะครับ นี่นะ ต้นมันใหญ่ๆนะแต่ว่าเหมือนมันจะหักไปแล้วนะครับพี่ นี่นะ ก็นี่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะผูกเปที่เดิมเลยนะพี่ๆเราจะผูกต้นนี้กับต้นนี้นะครับนะ <coughs> ตรงนี้เนี่ยผมก็ ไม่ค่อยสบายนะครับ ไอนิดหน่อยนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับผม นะ นี่เลยนะครับพี่ๆ โอเคนะครับผมเดี๋ยว ผมจะขออนุญาตไป ผูกเปก่อนนะครับพี่ๆนะ โอเคนะพี่ไปเราเนี่ยไป เดี๋ยวผมเนี่ยจะขออนุญาตผูกเปก่อนนะครับผม ตอนนี้นะพี่ผมก็ได้ นั่งพักอยู่นะครับนะ ผมอยากจะนั่งกินน้ำส้มนะครับพี่ บรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยนะครับผม นะ แต่ติดอย่างเดียวคือผมเนี่ยไม่ค่อยสบายนะครับ นะ ที่นี่เนี่ยน่านอนมากเลยนะ ก็ แต่ผมเนี่ยจะขออนุญาตเนี่ย นั่งพักก่อนนะครับผม ไม่รู้ว่าผมอยากจะเจออะไร ผิดปกติหรือเปล่านะครับพี่ นะ ต้องมารอลุ้นดูนะครับ ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะเจอ นางผีป่าเหมือนรอบก่อนหรือเปล่านะครับ นะ แล้วทีนี้เนี่ย น่ากลัวมากนะไอ้ต้นอันนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นต้นอะไรนะพี่นี่นะครับต้นตะเคียนหรือเปล่านะพี่ ดูนะพี่ดูนะ ไม่รู้ว่าเป็นต้นตะเคียนหรือเปล่านะครับผม ก็ โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมคาดว่า ผมอยากจะนั่งดื่มน้ำ ก่อนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะขอตัวนอนพักก่อนนะเพราะว่า ผมเนี่ยรู้สึกเพลียมากเลยนะ ก็แบบ รู้สึกไม่สบายนะพี่ๆ นะ ก็บรรยากาศเย็นวันนี้เนี่ยน่านอนมากเลยนะครับ ไฟเนี่ยผมคาดว่า ผมน่าจะไม่เกาะแล้วนะครับพี่ๆ นะ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยว เราเนี่ยมานั่งพักกันก่อนนะครับผม โอเคนะพี่ๆก็เดี๋ยวผมจะนั่งกิน น้ำก่อนนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ นอนพักผ่อนนะครับรู้สึกเพลียมากเลยนะครับผม นะ ตอนนี้นะครับพี่ๆผมเนี่ยก็ได้ นั่งพักนั่งเล่น แบบนานแล้วนะครับผม นะ ก็ตอนนี้เนี่ยผมเริ่มแบบ ง่วงแล้วนะพี่ๆผมคาดว่า ผมเนี่ยจะขอตัวนอน พักก่อนนะครับผมนะ เฮ้ย บรรยากาศเนี่ยดีมากเลยนะครับผม นะ น้ำเนี่ยก็เย็นมากๆเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมก็ ไปล้างมือนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอตัว นอนพักผ่อนแล้วนะครับพี่ๆนะ ก็ คลิปนี้เนี่ยก็คงไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่อยากจะมานอนเล่นนะครับผมนอนรับบรรยากาศเหมือนเดิมนะแต่ว่าผมเนี่ยไม่รู้นะว่าจะเจออะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับพี่ๆนะ <coughs> ก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวถ้างั้นเนี่ยผมจะ ขอตัวนอนพักผ่อนก่อนนะครับพี่ๆ นะ ไปเดี๋ยวขออนุญาตไป พักผ่อนก่อนนะครับผม พี่ ใครครับพี่ เฮ้ย ท่าน ใครอะครับ เฮ้ย ขอถอยห่างก่อน ขอถอยห่างก่อนครับ ท่านใจเย็นครับ มาพูดคุยกันก่อนครับท่าน ท่านเป็นใครครับ ฮะ เหมือนท่านแกจะชี้มาที่ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะ ตะเคียนเหรอครับ อ๋อ ท่านเป็นนางตะเคียนนะครับ แล้วท่านมาทำอะไรที่เนี่ย อ๋อ ที่นี่คือบริเวณของท่านใช่ไหมครับ เป็นที่ของท่าน อ๋อ ท่านบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่ของท่านครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่มา แบบมายุ่งท่านนะครับ ที่มาที่ของท่านนะครับ แล้วผมเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะมากวนหรือว่าลบหลู่นะครับ ครับ ผมต้องขอโทษนะครับ <coughs> โอ้ยเจ็บคอนะ ฮะ ไม่ดีกว่าครับ ทีนี้เหมือนท่านบอกว่าให้ผมเนี่ยไปนั่งที่เปลนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยก็ยังไม่ไว้ใจนะ แต่ ท่านบอกว่าท่านเนี่ยออกมาจากต้นไม้ต้นนี้นะครับ นะ นี่เลยนะพี่ต้นนี้เลยนะครับ เหมือนจะเป็นต้นตะเคียนด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นไม้อะไรหรือเปล่านะครับ ลายมันเนี่ยดูสวยมากเลยนะครับพี่ ท่าน แกจะเข้ามาทำอะไรไม่รู้นะครับ ไม่ครับ <coughs> ท่าน อะไรอะท่าน <coughs> เหมือนท่านเนี่ยจะบอกแบบ ให้ผมเนี่ยไปนั่งนู่นนะครับผม นี่นะ ต้นนี้เลยนะพี่ ท่าน ท่าน เฮ้ย เหมือนท่านแกจะมาเข้ามาหาผม ท่าน ใจเย็นครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แป๊บนึงนะพี่ <coughs> ใส่รองเท้าก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอ ถอดเปลก่อนท่าน ใจเย็นครับ เฮ้ยถอดเปลก่อนนะพี่ เฮ้ย ถอดเปลก่อน นะ เฮ้ย ท่านหายไปไหนแล้วอะ เดี๋ยวผมขอ ไปก่อนนะครับพี่ๆด่วนเลยไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วนะครับผม นะ ตอนนี้เนี่ยผมสั่นไปหมดแล้วนะ โอ้ยโอ้ยท่าน ท่าน ท่านปล่อยปล่อยปล่อยผม ไป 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 โอ้ย โอ้ โอ้ยไปหนึ่งพี่ เก็บของก่อน ไปหนึ่งนะครับ ขอเก็บข้าวของก่อนนะครับผม ตอนนี้นะพี่ๆผมเนี่ยได้กลับมายัง บ้านพี่เบนแล้วนะครับก็ โห กว่าผมจะกลับมาถึงเนี่ยนานมากๆเลยนะครับ ก็ ผมเนี่ยจะเล่าให้ฟังนะครับว่าผมเนี่ยเจออะไรนะครับผม ก็ผมเนี่ยเจอ เป็นเหมือนนางตะเคียนหรือเปล่านะครับเหมือนผมแบบว่าไป ผิดที่นะไปอยู่แบบ มันไปที่ของเขานะครับพี่ๆฮะ เหมือนแกเนี่ยจะโกรธผมนะก็เข้ามาบีบคอผมเลยนะครับพี่ๆ ผมเองก็งงเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ยังเจ็บคอเลยนะครับที่แกเนี่ยบีบผมนะครับ นะ <coughs> ก็ ที่ผมไม่ได้ถ่ายต่อเนี่ยก็เพราะว่า เหมือนมีอะไรไม่รู้อะเดินตามผมมานะครับผมเลยต้อง รีบมาเลยนะครับนะ แบบ เสียงประหลาดประหลาดนะครับ นะเหมือนมีคนเดินตามผมด้วยนะผมเลยต้องรีบเดินทางกลับมานะต้องขออภัยพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับที่ผมเนี่ยไม่ได้ถ่ายต่อนะครับผม นะ ผมเนี่ยรีบเก็บเปเก็บข้าวของแล้วก็กลับมาเลยนะพี่ๆ นะ ต้องขออภัยนะครับ ก็โอเคนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยก็กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยละ เดี๋ยวผมเนี่ยรอบหน้าเนี่ยถ้าผมมีโอกาสขึ้น ไปถ่ายตอนเนี้ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะนำของไปแบบถวายท่านนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมพี่ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยต้องขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม โอเคครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอลาไปก่อนสวัสดีครับ